ชาวบ้านแห่ส่องทะเบียนรถบิ๊กตู่ลงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬวางศิลาฤกษ์สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไสหวังให้โชคงวดนี้ณท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะประกอบด้วยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานทหารจังหวัดอุดรธานีและเดินทางต่อไปยังจังหวัดบึงกาฬเพื่อประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5ซึ่งในการเดินทางมาที่จังหวัดบึงกาฬในครั้งนี้นอกจากจะมีประชาชนมารอให้การต้อนรับนายกจำนวนมากแล้วรถยนต์ที่ใช้ปฏิบัติภารกิจของนายกครั้งนี้ยังคงได้รับความสนใจจากบรรดานักเสี่ยงโชคเช่นกันโดยหลายคนตั้งใจมาถ่ายภาพไว้เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนโดยนายกใช้รถโตโยต้าอัลพาร์ดสีดำทะเบียนวแหวนชกเชอ1599 กรุงเทพมหานคร